สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำชิระทะมะดังโงะนะคะ ก็เป็นแป้งเหนียวๆนุ่มๆนะคะ ไว้ใส่ขนมญี่ปุ่นหลายอย่างนะคะ ใส่อันมิสึก็ได้นะคะ ใส่โอชิรุโกะก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทานกับผงถั่วคิโนโกะก็ได้นะคะ คีนาโกะนะคะ ไม่ใช่คีโนโกะ <laughs> ชอบพูดผิด ผงถั่วนะคะก็ ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองที่ทำน้ำเต้าหู้อะค่ะนะคะ ก็โรยไปนิดหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่คุโรมิสึ คุโรมิสึก็คือ น้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำตาลอ้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะราดไปเลยนะคะ เวลาทานนะคะ ก็ราดไปแบบนี้นะคะ แบบมีคลิปทั้งสองตัวนี้แล้วนะคะ ทั้งผงถั่วแล้วก็ทั้งน้ำเชื่อมราดนะคะ คลิกดูได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะไว้ให้นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ตัวแป้งเองนะคะ ก็ทำได้หลายแป้งนะคะ แต่แหม่มจะใช้แป้งข้าวเหนียวตัวนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้แป้งข้าวเจ้า 70% ผสมแป้งข้าวเหนียว 30% ก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบว่าใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เขาจะมีความนุ่มมากกว่าค่ะ เหนียวนุ่มมากกว่า ค่ะ ก็ค่อยๆใส่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะนวดไปนะคะ ค่ะ ค่อยๆใส่น้ำแล้วก็นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะปั้นได้นะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ เราก็ปั้นผสมมานะคะ นี่ก็จะได้ความเหนียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นให้เป็นลูกๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าติดมือนะคะ ก็ให้ใช้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะ มาทำแป้งนวล คือ มาทามือนะคะ ค่ะ แป้งนะ ก็ปั้นให้เป็นเส้นๆก่อน แล้วก็ใช้ที่ตัด แบ่งให้เขาเท่ากันนะคะ นี่ ปั้นให้เนียน แล้วก็มากดแบบนี้ นี่ค่ะ ใครจะทำเป็นรูปหัวใจ จะเป็นอะไรก็ สร้างสรรค์เอาได้นะคะ ผสมสีก็ได้ จะเอาเป็น สีอะไรก็ทำไปนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต้มกัน ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป หลังจากที่แป้งลอยแบบนี้นะคะ เราก็จับเวลาไปอีก3นาทีนะคะ พอครบ3นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักเขาขึ้นไปน็อกน้ำเย็นกันค่ะ ค่ะ พอครบ3นาทีนะคะ เราก็จะตักเขาขึ้นมา น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะชิราตมะดังโงะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็ลองทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แบบมีกลุ่มอาหารแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิป YouTube นะคะ ยังไงก็แอดเข้ามาคุยเล่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ